ครับเกมเริ่มแล้วครับครึ่งหลังนะฮะ ยิงแล้วครับตรงนี้ ต้องคืนกลับมาครับตรงนี้เปิดจังหวะนี้โอ้แม่นิดเดียวนะ ส่วนนกเข้ามาใส่ลูกขยันนะฮะเกือบนะฮะ เปิดเกมมาครับตรงนี้ มองไปถึงตรงนี้มองได้ครับแต่ว่า ข้ามคานไปครับ ลายบอลอยู่ครับตอนนี้ครับ จ่ายจังหวะหนึ่งสองก็สวยครับพี่ฟิวฮะ ลากมาตรงนี้จับจังหวะคืนกลับหลังมาอยู่ที่ต้อง เพื่อนเบอร์สิบเอ็ด จ่ายตรงนี้สวยครับอยู่ที่ลูกได้บอลอยู่ อยู่ที่เบอร์ห้าเหมือนกันนะครับ โอ้มิดฟิลด์ครึ่งหลังนี่เปลี่ยนยกชุดเลยครับยิงเลยครับตรงนี้ ออกด้านข้างเลยครับ เปิดไกลมาพิงบอลได้ครับตรงนี้จังหวะยิงโอ้ โหจังหวะนี้น่าเสียดายนะครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับสบู่ฟองใส เปิดมาตรงนี้มีโอกาส ได้ครับตรงนี้แต่งแต่บอลได้ครับสบู่ฟองใสครับยิงเลยครับตรงนี้ แหมจังหวะยิงนี่มันเหมือน บดไปนิดหนึ่งนะครับ เป็นสั้นๆนะครับมิดฟิลด์ครับเปิดขวาสนามมาครับตรงนี้เป็นสวยครับนก คืนกลับมาเล่นจังหวะหนึ่งสองคืนไปที่ผู้รักษาประตู เปิดไปตรงนี้สวยครับก็เปิดยาวมา ลึกไปฮะยังได้บอลอยู่ครับมิดฟิลด์ โอ้โห ที่เปิดเนี่ย โดนเข้าเจ้าโอนะครับ จะหลุดไปเยอะเลยครับ เป็นลูกทุ่มของสบู่ฟองใสนะครับ ทุ่มมาตรงนี้ยังได้บอลอยู่มิดฟิลด์ตัดบอลได้ เล่นสั้นๆกันนะครับได้บอลอย่างที่โอมีโอกาส โดนดักบอลได้ครับแล้วก็แหม่จังหวะจะสวนนี่ ยังทำไม่ได้นะครับสบู่ฟองใสแล้วก็โดนยิงสวนไปลูกนี้ ดีครับที่บอลไม่ตรงกรอบนะฮะ
Sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body When it drops, ooh, I can't take my eyes off of it. Moving so phenomenally.
มิดฟิลด์เปิดไปครับตรงนี้ อยู่ด้านซ้ายครับ ยิงเปิดมาตรงกลาง เปิดขวางสนามนะครับตรงนี้ จังหวะนี้ครับซ้ายมือนะครับเป็นลูกฟาวล์ของสบู่ฟองใสนะครับ ของลิซ่ามาที่เพื่อน จ่ายมานี้สวยครับกล้องล่างไปนี้มีโอกาส จ่ายมานี้ นะ ติดเบอร์สิบสี่นะครับเจ้า ต้องครับยังสกัดบอลไม่ได้นะมาอีกครั้งนึงครับสบู่ฟองใสนะเปิดแล้วเมื่อกี้แหมต้องมงสกัดนะครับเสยออกด้านหลังไปนะครับ เอาละครับสบู่ฟองใสครับตามเกมบุกขึ้นมาใหม่แล้วอ้าวเปิดนี่มายังได้ดึงจังหวะอยู่ จ่ายคืนครับหลังไปนะโอ้พี่ฟิวช่วยไล่ดีครับโอ้จังหวะนี้หลอกสวยครับตรงนี้เปิดไป ยังตัดบอลได้อยู่ครับอยู่ที่เปิดมานี้ครับอยู่ที่ลูกสวยครับเอ๊แต่ตอบก็โอ้จังหวะเล่นนี่มันเบาไปหน่อยครับอยู่ที่โอ ยิงใครหรือเปล่าโอ้ ยิงจังหวะนี้ฮะ กดไม่ลงนะครับ มาเกมใหม่ครับสบู่ฟองใส เปิดมานี้โมงจะให้เพื่อน แรงไปครับ ต้องทุ่มสั้นๆมาที่พี่โต ชิปให้เพื่อนลูกนี้สวยครับตวัดมาลูกนี้ยังได้บอลอยู่ ได้โอกาสครับสวยครับตรงนี้โอ้ยิงพี่โตยิงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ฮะเป็นสามประตูต่อสามนะครับตอนนี้ เอาละครับ midfield นะ โดนไล่ตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามนะครับตอนนี้นะฮะ โอ้เกมค่อนข้างสนุกแล้วก็สูสีนะฮะ ยิงเลยครับตรงนี้ กองเปิดสั้นๆมาที่พี่โต้งจังหวะจะจ่ายนะครับโดนแหย่ไม่ได้ ดึงสวยครับลูกนี้เปิดมานี่อยู่ที่นุกเล่นหนึ่งสองกันโอ้โหมาแล้วครับ มีโอกาสครับโอ้โหเปิดมานี่อยู่ที่นุกคืนกำลังไปจับ ต้องต้องยังมาดักทางบอลได้สวยนะครับ แล้วก็ลากไปครับลูกนี้จิ้มไปสวยครับลูกนี้มีโอกาสแล้วครับ เปิดเข้ากลางมานี่อยู่ที่พี่โต จะจะเปิดนะไม่ยิงนะครับแม่ จังหวะเปิดนี่ติดผู้เล่นของ midfield ออกด้านข้างไปนะครับ อยากได้ไหมครับมีโอกาสครับเปิด เปิดลูกนี้แหมเจ้ากล้องวิ่งเป็นคนละทางนะครับ อย่างได้บอลอยู่ครับบังบอลอยู่แล้วก็อืมอ่าจังหวะได้เปรียบครับ ลวกสวนต่อครับลูกนี้เปิดไปที่ด้านซ้าย คืนกลับไปที่ต้องออกเติมเกมสูงนะครับตอนนี้ มาที่เบอร์สิบเอ็ดครับยิงแล้วลูกนี้โอ้ติดผู้เล่นฝั่งเดียวกันอีก อ่าลูกนี้โอ้ เสียฟาวล์นะครับลูกนี้เจ้ากล้องนะ ลูกฟรีคิกของทางด้าน midfield นะครับลูกนี้ โอ้จังหวะห้าสิบห้าสิบนี่ระวังกันด้วยนะครับ เอาละครับเป็นลูกฟรีคิกของ midfield เอฟ ซี ครับลูกนี้นะฮะ จะยิงได้ประตูหรือเปล่านะครับสกอร์ก็ยังเสมอกันสุดมันครับสามประตูต่อสามตอนนี้ ตั้งป้อมเล็งอยู่ครับตอนนี้นะ ตอนนี้ไปไม่ยิงครับจะเปิดให้เพื่อนนะฮะเจ้า แม่โดนดักทางไม่ได้นะครับ โอ้นิดเดียวเองครับ จ่ายลูกนี้หนึ่งมาส่งครับบอลอยู่ที่โอ จะพลิกอีกจังหวะนะครับแต่ว่าบอล โดนตัดไปได้ครับตรงนี้ได้สวนมาครับผู้รักษาประตูเจ้าบอมต้องสกัดทิ้งเลยครับ มาที่ห้าครับสกอร์ผู้บ่าวบอลมาอยู่หาไปที่ สู่บอลใสมีโอกาสได้บอลบอล ตรงนี้โอ้โหสิบเปอร์เซ็นต์ครับยิงเลยครับตรงนี้โอ้ พลิกขึ้นนำนะครับตรงนี้ครับมิดสบู่ฟองใสนะครับ โอ้นำมาแล้วครับตอนนี้นะสี่ประตูต่อสามนะครับตอนนี้ โอ้โห midfield นี่ต้องมาจับเขาเล่นหรือเปล่า โอ้โหครับเกมนำอยู่ดีๆนะครับตอนนี้ โดนยิงนะครับตามหลังเลยครับตอนนี้สามประตูต่อสี่นะครับ เอาละครับตอนนี้นะเกมช็อตไปเรื่อยๆเลยครับ จ่ายไปที่ต้องนะตอนนี้ต้องไปเติมเกมรุกนะครับจ่ายมาตรงนี้สวยครับมีโอกาสครับจ่ายไปตรงนี้อยู่ที่โอ หลบจังหวะนี้ครับแล้วเปิดไปตรงนี้ทะลุไปได้ครับตรงนี้เปิดมาแม่เจ้าเลี้ยงไปไม่ได้ครับอยู่ที่กองครับจะเติมเกมรุกมานะฮะบอลอยู่ที่ประตูจ่ายมาที่สวยเล่นหนึ่งสองจังหวะครับมาครับแล้วเปิดมานี่ ยิงลูกนี้โอ้ ไม่เข้านะครับแม่โล่งๆโอ้โหจังหวะเดินบอลเหมือนโดนเฉือนนะฮะ โอ้น่าเสียดายครับสบู่ฟองใสมีโอกาสทิ้งห่างไปสองลูกนะฮะ แหมยิงไม่เข้าเองนะครับ หลบไปครับอยู่ที่ต้องนะฮะยิงไปไม่โอ้โหเรียบร้อยฮะแม่นี่นะ ยิง เข้าไปครับเบอร์สิบเอ็ดนะฮะ จะอ้ำนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับตีเสมอให้กับพิษเกือไปแล้วครับเป็นสี่ประตูต่อสี่นะครับ อ้าวลูกนี้นะ โอ้ไม่เข้าได้ยังไงครับลูกนี้ โอ้โหโล่ เลยครับไม่ น่าเสียดายครับมี อ้าวมีกอล์ฟหรือเปล่าครับจับบอล เออเพ่งออกด้านหลังไปเลยนะ จะเปลี่ยนตัวนะครับแจ้งกรรมการเลยฮะจะเปลี่ยนไหม เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน อ่าจากนั้นออกมาแล้วก็เอานะฮะเจ้าทีเบอร์หกลงไปแทนอีกรอบนะครับ จนนุกนะครับออกมาพักก่อน เปิดมานี้อ่ามีโอกาสนะครับบอลอยู่ที่โอครับจ่ายมาครับนะเยี่ยมจ่ายตรงนี้โอ้โห จังหวะนี้ ยังลากเข้าไปได้นะครับแต่เปิดเร็วไปหน่อยนะ โอ้แล้วเพื่อนเติมไม่ทันเปิดลึกไปด้วยครับ โอ้น่าเสียดายนะ มาใหม่ครับสบู่ฟองใสเติมมานี้โอ้สำหรับนี้มีโอกาสนะนี้เปิดไปนี้ไม่ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูนะครับ บอลอยู่ที่อ้ำอีกครั้งนะครับโอ้โหความเร็วนี่ ยังได้ประตูครับตอนนี้โอ้แย่งกัน แม่จังหวะนี้ไม่ให้เสียงกันนะครับ โอ้น่าเสียดายอีกลูกหนึ่งเลยนะครับ นะตอนนี้แต่สกอร์ก็ยังเสมอกันสุดมันนะครับสี่ประตูต่อสี่นะครับ เกมมาใหม่ครับสบู่ฟองใส เปิดยาวมาแม่กับจังหวะบอลผิดครับอัพบอลอยู่ที่ทีเปิดมาตรงนี้ติดที่โตนะครับสบู่ฟองใสมีโอกาสสวนนะครับตอนนี้โอ้จะจ่ายให้เพื่อนนะครับ midfield มีโอกาสทำเกมบุกขึ้นมาบ้างนะครับอยู่ที่ครับเปิดตรงนี้โอ้ใจคอยิงครับตรงนี้แม่เพื่อนเติมมาไม่จ่ายนะแม่แล้วก็ไปเสียฟาวล์เลยครับตรงนี้ โอ้ นะครับเกมแรกกันมาแล้วครับตอนนี้ เปิดมาครับ โตมีโอกาสเปิดไปนี่ใส่ครับตรงนี้ทันไหมโอ้ ระวังด้วยครับระวังนะ แม่จังหวะสุดเอื้อมนะครับ โอ้ เปิดเกมมาใหม่ครับตีอยู่ที่อ้ำ อัพเปิดมานี้ไม่ถือว่านะครับยังดักทางบอลไม่เสียนะ คืนมาครับเราจังหวะหนึ่งลาแล้วครับมาแล้วครับตัดบอลไม่ได้ครับต้องโอ้จังหวะจ่ายนี่ไม่ ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวรอลูกตาสักครู่นะครับจะเปลี่ยนตัวนะฮะอยู่ที่อ้ำครับตรงนี้ลากไป มีโอกาสแล้วครับบิ๊กพีเอฟซี จะได้สวนขึ้นมาบ้างนะครับตรงนี้แย่ช่วยกันดีครับเพื่อนอยู่ที่อ้ำครับตรงนี้มาที่ต้องครับมีโอกาสจะยิงหรือเปล่านะบอลอยู่ที่ผมยิงตรงนี้ชนเสาครับ โอ้ ชนเสากระดอนออกมานะโอ้ลากสวยครับอยู่ที่โอครับเปิดไปนะ โอ้ต้องเราสวยจริงเลยครับตรงนี้แม่หักข้อไปหน่อยครับ เปลี่ยนตัวเลยครับสบู่ฟองใสครับ ตั้งเกมมาใหม่ครับสบู่ฟองใส ยิงเลยครับลูกนี้ จะเปลี่ยนตัวเองหรือเปล่าครับนะฮะ เนี่ยเอาจะนัดครับลงไปนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ midfield เอฟซีเปลี่ยนตัวผู้เล่นอีกคนนึงครับ แต่กล้องมงได้ตรงนี้แต่ว่าบอลมันปลิ้นออกด้านข้างไป แต่วันนี้ก็นะฮะคืนกำลังมา อยู่ที่ทีดีคืนมาที่บอลผู้รักษาประตูนะครับ หายมาที่ต้องเบอร์สิบสี่ เปิดโอ้โหสวยครับตรงนี้ฮะไปที่อ้ามอีกครั้งหนึ่งเปิดเข้ามามีอ้าว โอ้โหบอลนะฮะกระดอนมาดูนะฮะ เสียฟาวเลยนะครับนี่ ตรงนี้นะครับบอลเข้าประตูไปนะครับแต่ว่ามัน มันแฮนด์บอลก่อนนะครับโอ้โหน่าเสียดายนะครับ ต้องเปิดยาวเลยครับตรงนี้ โอ้จะเปิดยาวไปจริงครับ ปลิ้นออกด้านหลังไปเลยนะครับ เหลือเวลาการแข่งขันนะครับประมาณหกนาทีนะฮะตอนนี้สกอร์ยังเสมอกันอยู่นะครับสุดมันนะครับสี่ประตูต่อสี่นะครับตอนนี้ ตั้งเกมมาใหม่ครับ midfield นะครับทีเปิดมาตรงนี้อยู่ที่ครับชิดมาตรงนี้หนึ่งสองอ้ำกระโดดบอลสวยตรงนี้ อยู่ที่นั้นครับบางบอลอยู่อยู่กับหลังพยายามจ่าตรงนี้สวยครับอยู่ที่โอครับมีโอกาสแล้วเบอร์เก้าครับจะล็อกหนึ่งเข้ามา โอ้ นะครับ ดูไม่ได้เปรียบกรรมการ เป่าย้อนให้เป็นลูกฟาวนะครับ แต่ลูกฟรีคิกของทางด้านนี้อยู่นะครับตอนนี้นะฮะ เอาครับมีโอกาสนะครับลุ้นทำประตูหรือเปล่านะฮะ โอ้โหแดดสองเลยครับนะฮะฝั่งนี้นะฮะ อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ กำแพงตั้งสามคนแล้วครับตอนนี้สบู่ฟองใสนะครับ เจ้าอ้อมนะครับจะขอยิงนะครับวิ่งไปครับเปิดลูกสวนมานี้เจ้าต้องยิงไม่ โอ้โหเจ้าต้องมีโอกาสนะครับสองลูกแล้วนะครับจ่าๆนะฮะ ยิงจังหวะนี้ยังกดหักข้อไปหน่อยนะครับ ทำเกมมาใหม่ครับสบู่ฟองใสฮะ จ่ามาที่พี่โตครับเล่นหนึ่งสองมาครับที่เพื่อนลากไปสวยครับตอนนี้ครับ อืมจะต้องทีมบอลออกไปได้นะฮะ เพิ่มไปครับสบู่ฟองใสอยู่ที่พี่โตครับมีโอกาสจิ้มโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ฮะพี่โตครับยิงสองลูกนะครับ ทำให้ทีมขึ้นนำไปแล้วนะครับเป็นห้าประตูต่อสี่แล้วครับตอนนี้
บาสจ้องหน่อยครับจ้องหน่อยครับ
เอาละครับ midfield เอฟซีนะ ตามอีกครั้งแล้วนะครับตอนนี้นะ โอ้มาช่วงท้ายเกมนี้นะฮะเล่นพลาดกันนิดเดียวเองนะครับ แต่เกมไหนครับยังมีเวลานะครับนะทางด้าน midfield เอฟซีนะครับ โอ้จากวันนี้ครับโอ้ฮะ แต่บอลพลาดออกด้านข้างไปเลยนะครับ ลงใหม่ครับสบู่ฟองใส อย่างบางบอลกันอยู่นะครับ นัดแย่งบอลกันอยู่กับสบู่ฟองใสอยู่ที่พี่โตถึงจังหวะสวยครับตรงนี้ โอ้โหเด่นมากครับพี่โตเล่นวันนี้ เป็นแดนกลางของสบู่ฟองใสครับได้นะฮะจังหวะขึ้นลงนี้นะครับนะวันนี้เล่นได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานะครับของทางด้าน midfield เอฟซีนะครับ อยู่ที่ต้องครับเปิดขนาดเส้นมาครับอยู่ที่อ้ำลงมาหลวงบอลได้สวยครับโอ้ทำท่าจะคืนครับโอ้โหข้อเท้านี่ไปแล้วฮะตรงนี้นะครับดึงจังหวะอีกครั้งหนึ่ง มองมาเพื่อนอยู่ครับจ่ายมานี่จ่ายสวยครับยิงบอลตรงนี้โอ้โหไม่เข้านะครับแม่ ชนเสานะ โอ้โห ไม่เป็นใจนะครับกระดอนมาโดนหัวของเจ้าเลี้ยงออกด้านข้างด้านหลังไปนะครับ โอ้น่าเสียดายยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ midfield เอฟซีเปิดยาวมาตรงนี้ครับอยู่ที่ต้องลงจังหวะหนึ่งโอ้โหจังหวะนี้นะฮะได้ลูกฟาวล์ลูกฟรีคิกนะครับ โอ้โหนะครับมีโอกาสอีกครั้งนะครับ โอ้โอกาสลูกนี้จะทำได้หรือเปล่านะครับ ยังมีเวลาอยู่ครับนะยิงนะครับตรงนี้ครับบาดได้ครับเพลงแม่ โอ้ super save เลยนะครับเลี้ยงลูกนี้นะครับ เอาครับช่วยให้ทีมไม่เสียประตูนะครับตัวเลี้ยงครับเปิดมาใหม่ลูกนี้ สองหมลูกนี้เนี่ยนะ หักมากไปหน่อยนะครับหมกหักมากไปหน่อยนะครับบอลออกด้านหลังไป อยู่ที่อัพครับลูกนี้เปิดไปนะครับมีโอกาสเลยครับ จังหวะพักหน้าอกนี่บอลมันปลิ้นแรงไปหน่อยครับ ทุ่มมาใหม่ครับอยู่ที่อ้ำถึงกลับมาที่ต้อง เดินมาที่กอล์ฟครับว่าจังหวะนี้ จ่ามาสวยครับวันนี้เปิดมานี้โอ้โหจังหวะเปิดมาสั้นไปครับลงไปแล้ววันนี้มีโอกาสโอ้โหจังหวะยิงไม่ยิงนะครับวันนี้แน่เจ้าอ้ำนะครับน่าเสียดายนะ ไปล็อกหลายจังหวะนะครับแม่ เลยโดนบล็อกไว้ได้นะครับอยู่ที่กอล์ฟครับ เปิดมาตรงนี้จะลงแม่จะหลอกครับแต่ว่า อย่างดีครับช่วยดีครับสรุปของสายนะครับพี่โต บทมานี้เจอไปสวยครับนี้มาครับมีโอกาสยิงไกลนี้โอ้โห ข้ามคานไปนิดเดียวเองนะครับ โอ้น่าเสียดายนะครับมีโอกาสโล่งๆเลยนะ โอ้พลาดโอกาสขึ้นนำนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังนำอยู่ครับตอนนี้ฮะสบู่ฟองใสนำอยู่ห้าประตูต่อสี่นะครับ โอ้อัพทิ้งสวยครับวันนี้จานครับนี้สวยครับโอ้ยิงเลยโอ้ แม่ เจ้าเล็กครับมาหลังทางบอลได้สวยนะครับแม่ ช่วยทีมไปได้อีกแล้วนะครับยังได้ทุ่มครับโอ้มิดฟิลได้ทุ่มครับตรงนี้ เจ้าทีจะทุ่มบอลหาเพื่อนอยู่ครับทุ่มไปตรงนี้ โอ้บางบอลอยู่ บางบอลก็อยู่นะครับตรงนี้อ้าวปลิ้นมาครับเข้าทางสะดวกของสายจากตรงนี้อยู่ที่เป็นตัวครับถึงจะมาบอลอยู่นะครับ อ้าวตรงนี้ยังปลิ้นมาเข้าทางครับอยู่ ยังสกัดไม่ได้ครับบอลอยู่ โอ้จะต้องจ่ายวันนี้ไม่ ต้องก็จ่ายวันนี้คืนก็แรงไปครับนะฮะจะให้เพื่อน เอาละครับเกมตัวนี้อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวนะครับแม่เอาเจ้าคิวลงไปอีกครั้งนะครับเบอร์สิบสาม โบกได้ครับนี้บอลอยู่ที่ย่ามครับเบอร์สิบเอ็ด แม่จังหวะนี้ ฟาวล์นะครับแม่ตะกองครับได้ลูกฟรีคิกนะฮะ อยู่ในช่วงท้ายเกมนะฮะสู่ความสายครับสกอร์ได้เปรียบอยู่นะฮะ จากนี้สวยครับ มีโอกาสครับเปิดไปนี้ครับตรงกลางสนามอยู่ที่พี่โตโอ้จังหวะนี้ครับแต่บอลมันกระดอนห่างตัวไปครับเจ้าเจ้าคิวเล่ามาครับตรงนี้จ่ายมาให้ที่ก๊อฟ โอ้สไลด์สกัดไปได้ครับนะพี่โต ยังไม่ลูกทุ่มครับตรงนี้ก๊อฟยิงเลยครับตรงนี้ บอลอยู่ที่กองครับเปิดมาที่อ้ามตรงนี้โอ้ครับมีโอกาสแล้วครับแม่อยู่ช่วงเวลา ต้อง น้ำสุหลวงสองโอ้จากนี้ครับเล่นเสียง่ายไปหน่อยครับโอ้เจ้าทีเล่นหนึ่งสองสวยครับนี้เปิดมาโอ้เจ้ากล้องครับตอนนี้ยังสกัดไม่ได้ครับ มาแล้วครับตอนนี้นะสู่ความสายมีโอกาสสวนมาแล้วครับตอนนี้ หลบเสือลูกนี้มีโอกาสแล้วยิงแล้วลูกนี้โอ้โหต้องปัดครับเจ้าบอม โอ้โหลูกนี้ฮะ โอ้ไม่ปัดนี่นะเสียบนะฮะมุมสามเหลี่ยมเลยนะ เปลี่ยนตัวนะครับนะพี่โตออกมาพักนะฮะช่วงท้ายเกมนะครับ ช่วงเวลาบาดเจ็บนะครับ โอ้จังหวะยิงเท้าซ้ายลูกนี้แม่ ยิงแบบปักๆนะครับ มามาแล้วครับนะพี่ฟิวมีเวลามีโอกาสนะครับ อยู่ช่วงเวลานะครับต้องลากไปนี่เปิดมาโอ้โหนิดเดียวเองครับ ลากไปใหม่ครับตรงนี้เปิดมาลูกนี้สวยครับ เปิดตรงมาแล้วก็ยิงลูกนี้ติดครับผู้เล่นของมิดฟิลด์เอฟซี ยิงแล้วครับลูกนี้ บอลปลิ้นออกด้านหลังไปเลยนะครับ บอลเปิดยาวมาตรงนี้ครับเจ้าเล็กต้องปัดแล้วครับตรงนี้แล้วก็ออกด้านข้างไปนะครับ ดูเพื่อนไปให้เพื่อนนะครับแล้วก็ ไม่บอลที่ออก ต่างตัวนะครับ จ่ายมาสวยครับตรงนี้ลากมาครับสมุนใส่เปิดมามีพักเข้าอกได้ครับยังได้บอลอยู่นะครับ เปิดดูบอลนี้มีโอกาสดูนี่โอ้โห แม่แล้วก็เข้ามาเลยครับ หนีห่างไปเป็นหกประตูต่อสี่นะครับสบู่ฟองใสนะครับ โอ้นี่ฟิวครับช่วงท้ายเกมนี่แม่ บุกเลยนะฮะโดนสวนมานะครับแล้วก็เสียประตูไปอีกลูกหนึ่งนะครับ ยังมีเวลาครับยังสู้ครับเวลายังไม่หมดนะอยู่ที่อ้ำครับลูกนี้ จ่ายมาที่คิว มองมาเพื่อนอยู่ที่ก๊อฟยิงเลยครับก๊อฟลูกนี้ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับแม่